ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่โกหกกัน
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่เฉยๆมันอยู่เฉยๆโอเค
ปืนปืนนั่นไหมในลูกดอก
โอเคมันมันนิ่งมากครับเพื่อเอาตัวรอดฮะ มันร้ายมากครับท่านผู้ชม
ใช่ไหมวะเหมือนแต่ยายมันเหมือนนะ
นี่นี่ดอกอยู่นี่
ปล่อยปล่อยปล่อยนะ
แปลว่าเนียนมากตัวเองทำตัวให้เนียนมากครับท่านผู้ชมถ้าใช่นะ
ปล่อยปล่อยลูกปล่อยลองดูสิ
ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่กู
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รู้ก็ยิงแล้วอ่ะใช่ไหมล่ะ นี่ไง
โอ้โห แม่งหมายนี้ล่อไปยี่สิบนาทีท่านผู้ชม
ไอ้เหี้ย
หมายนี้ยี่สิบนาทีฮะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตัวใหญ่มากฮะอ่ะขอขอภาพนิ่งหน่อยฮะ ตัวนี้ ตัวนี้โอ้โหหมายนี้ยี่สิบนาทีเลยฮะ
ตาดีเว้ย
ผ่านวุฒิขอขอภาพนิ่งหน่อยฮะเพราะว่ามันมาด้วยกันเป็นทีม
เพื่อนเพื่อนมาเร็ว
ขอภาพนิ่งหน่อย
สัตว์ดี
ผ่านเช่อยู่ตรงกลางพันวุฒิอยู่ข้างขวาของช่างเช่นนะ
ได้มาถ่ายรูปเลยครับเพื่อน
โอ้โห คือขาโดนไม้บาดจนแบบแสบหมดเลยอ่ะ
แม่งเอ้ยผม
ขอสามคนหน่อยครับ
ผมเห็นได้ไง
จะว่าเป็นลากปอดปะ
โอ้โหมันนี่สิ่งที่เราไม่เจอเข้าใจไหม
เอาถ่ายรูปเลย เอาถ่ายรูป
สิ่งที่เราไม่เจอเข้าใจไหมมันมันมันนิ่งมากเข้าใจไหมหนึ่งสองสาม
เฮ้ยมือต้องอยู่ข้างหน้า
เข้าใจไหม ที่เราไม่เห็นเพราะมันนิ่งมากเข้าใจไหม
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ใช่ครับ
จับมือหน่อยลูก
เลยนี่
ออกเต็ม
ผ่านทีมโอ้โหแม่งสุดยอดนี่คนที่ตกหลุมเมื่อกี้คนที่ยอมตกหลุมอันนี้คนที่ไปปล่อยระดอกลูกดอก
โอ้ย คือ
คือไซส์สวยเท่าตัวเมื่อกี้เลยแล้วก็เข้าตำแหน่งเดิมคือคอ
เฮ้ย แม่ง
เข้าหลังคอไปเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งปะ
เอาไม่ไม่เอาแล้วอาจารย์
ฮะ
ไม่เอาแล้วคือผมหมดแล้วอะ
ผมเห็น
เอาหมายใหม่เถอะ
แล้วแล้วมันอยู่นิ่งเลยเหรอสัมภาษณ์ก่อน
ใช่ครับ
สัมภาษณ์
ใช่ใช่
อยู่อยู่นิ่งเลยแบบ
ใช่โอ้โหคือมันหมดแล้วไง
แบบ ถ้าไม่สัง ใช่ครับ
โอ้ยเหี้ย
ถ้าไม่สังเกตจริงๆนี่
คือตัวเองมันไม่ไหวมันก็ต้องนอนอยู่กับผักปอด
ใช่ครับ
อ๋อ
นอนอย่างนี้เลย
สัมภาษณ์พานทีมฮะ
โอ้ ยไม่เล็กเว้ย
คือมันนิ่งมากแล้วก็
มาด้วยนี่
เราเกือบไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมมันมันนิ่งมาก
ยิงเลยเนี่ย โอ้ยพอได้แล้วมันนิ่งมากเขาบอกอยู่
คือเราเห็นทุกวันเราจำลักษณะมันได้
ใช่ใช่คือจะบอกว่าลากปอดก็สวยเกินไป
อ๋อว่าไม่ใช่ผักตบไม่ใช่รากเออ
ใช่ครับ
อ่าอ่าแต่นี่คือมันตัวมันแต่ไม่น่าเชื่อมันจะนอนนิ่งเนาะความสัญชาตญาณ
ใช่ครับ
นอนตรงจุดที่พานวุฒิลื้อไปตรงสุดท้ายตรงนั้นช่างจะพานพานพานทีมเขาไปเจอตรงจุดนั้นเลย
นอนนิ่งเลย
สายตาอาจารย์ยืนอาวุธ
มันอยู่ตรงผักตบแล้วได้แล้วเก่งมาก
พูดมา
ไม่งั้นเราต้องรออีกนานนะกว่าจะที่มันจะวิ่งขยับ
ลูกเรา
อยู่กับเจ้าจ้ะ
นู่น ที่ยิงป่ะที่ยิงพุทธตรงนู้นป่ะตรงนั้นใช่ไหมในลูกหินใช่ไหม
คอยไม่ได้เอาด้วย
ไม่ใช่อีลูกเล็กตัวเล็กไปไหนไม่รู้ตัวเล็กอยู่นี่นะ
อีพีนี้ล่อไปยี่สิบสองนาทีโอ้โห
เออไม่เอาแล้วตัวเล็ก ไม่มีใช่ไหมไม่มี ไม่มีโอเคพี่ท่องให้แล้ว
เดี๋ยวเราลง อีพีนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวเราชม อี พี ที่สามครับขอลงคลิปนี้ก่อนนะครับ
ผมเห็นได้ไง
ผมว่าเอ้ยใช่ไหมใช่ไหมแหวกไปนะ
อีพีที่สามนะครับขอบคุณครับ
ถ้ามีมีเชือกไม่กล้ายิงหรอกแต่พอดีคนมันแม่น คือจะมีก็ไอตัวเล็กก็ไม่ใช่เนาะไอนี้ไม่ใช่ตัวเล็กเนาะไอตัวเล็กมันเท่าใหญ่กว่าหนึ่งมะพร้าวหน่อยนึง
ตัวเล็กตัวเล็กกว่านี้ ตัวตัวเล็กมันเล็กกว่านี้
ไป
โอเคครับเดี๋ยวเราไป อี พี ที่สามกัน
กูลื้อแตกหมด
จะหาลูกดอกก่อน
นี่คนที่พบ
นี่เหรอลูก
จำได้อยู่
อันนี้คนที่เป็นคนพบเป้าหมายที่มันน่าจะหมดแรงครับท่านผู้ชมแล้วก็เรียก ผู้พิฆาตนะฮะก็ใช้ อาวุธที่เขาเอามาจากองค์การนาซานะครับก็ซัดไป
ไม่รู้เลยว่าต้องมีตัว
อืมนี่ครับ
มันดีวิ่งมานี่แล้วไอ้ตัวเล็กเฮ้ย
เราไล่จากนี่ไปนะฮะ
เฮ้ยตัวเล็กวิ่งวิ่งมานี่แล้วมั้งเฮ้ย
เราไล่จากนี่ไปนะไปจบที่นู่นลื้อกันเละเลยนะ
ลูกดอกนี่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับ
ต้องมีเชือก
อืมนี่มาเก็บของลูกดอกอ่ะเดี๋ยวลง อี พี นี้ก่อนครับรอ อี พี ที่สามสวัสดีครับ อี พี ห้าครับท่านผู้ชมครับเราเจอตัวใหญ่นะครับน่าจะน้ำแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่มาก
พอน้ำแห้งแล้วเขาก็เลยมาหากินที่นี่
อาจารย์อาจารย์เมฆไปรัดฝั่งนู้นหน่อยครับอย่าเพิ่งเดินมา
ผมรัดให้
รัดฝั่งไหน
ทางนู้นฝั่งนู้น
ไม่โดนไม่โดนแป๊บนึง
ไม่โดน
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
ขอดูหน่อย
เดี๋ยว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  เพื่อนนะพอนะเอาเพื่อนนะเดี๋ยวเรายิงให้ก่อนนะ
ขอดูหน่อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ตัวใหญ่มากถ้าร้องขนาดนี้ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มาก
ร้องขนาดนี้ตัวใหญ่มาก โดนยังอ่ะโดนโดนหิน
โดนโดนครับโดนแล้วโดนแล้ว
ลูกดอกหรือหิน
ลูกดอกครับ
โอ้ หมายถึงว่าลูกดอกอาบยาพิษเหรอ
นี่เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดอีก อีกดอกนึงเอาไฟออกเอาไฟออก
ทำไมตาดีกันจังวะไอ้พวกนี้มันมองยังไงวะ
หนูเอาไฟออก
เดี๋ยวเราก็ได้เพื่อน
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันบอกแล้วนั่น เอาไปทางไหน นี่นี่นี่ นี่นี่เหยียบพอดีเลย
เย็บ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 เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบ้าเอ้ยผมวิ่งมาหาฉันฉันตกใจหมดเลยไอ้บ้า
อ่ะ
ใหญ่มาก
โอ้ย
เอา
บอกแล้วมันมีตัวอย่าบอกว่ามันไม่มี
โอ้ย
เอาเอามาจับนะเพื่อน
โอเคโอเค
มันมันไม่อยู่เนาะแค่แต่มันมัน
มันไม่ตายง่ายครับหนูใหญ่นี่ไม่ตายง่ายนะ
มันมันมันไหลเลยนะมันไหลเลยนะ อ๋อเหรอเนี่ยมันไหลเลยมันไหลเลย
ใช่
ให้จับให้จับ
อ่ะ ฉันเหยียบมันทีนึงไหม
ปล่อยปล่อยจาน
ฉันเหยียบมัน
เนี่ย ไม่ใช่รุ่นเล็กนะครับมามามา
หืม ใหญ่กว่าทุกมาที่นั่นเลยนะที่สอง
ใช่
ใช่ครับ
ตัวนะ
โดนทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
โอ้ย
โอ้โดนทุกดอก
ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากเลย
โป๊ะโป๊ะ
one two three โอ้โห
เออ
ใหญ่มาก
มันก็ได้ตัวเองนะ
โอ้โห
ก็ก็มาสัจจันเลย
โอ้โหใหญ่เลยตัวใหญ่ตัวใหญ่
โทฟี่เลยตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดยอดมากตัวนี้ถือว่าใหญ่มาก ไม่น่าเชื่อว่า ช่างวุฒิช่างทีมมันน่าจะหลงอยู่เนาะว่าไหมเนาะ
ใช่
ว่าไหม
มีบอกแล้วหนูว่ามีเชื่อผมเถอะ
ไม่ใช่ มันหลงอยู่ตัวเดียวๆนะตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
อืม
ใช่ทะลุ
ไม่มันโดนทะลุเลยแรงมาก
อีกดอกหนึ่งกระสุนเออลูกดอก
ตรงนู้นไปดูกันมีตัวบอกแล้วว่าหน้าตามันมันมันต้องมีตัว
ป๊าด
ผมไม่คิดเลยว่ามันต้องมีตัวแน่
อืมอืมอืม
วิ่งมาหากินโง่
มันนิ่งด้วย นี่นี่ถ้าพูดว่าใส่กรงใส่ฝับฟันไว้แล้วไม่เจอคนอาจจะมาเอาได้เนาะพูดถึงเนาะ
อย่างนี้เนาะ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเหยียบด้วยไหม อี พี นี้ อี พี หก คนถ่ายเป็นคนวิ่งมาใส่เนี่ย ไม่อะไรเขาบอกไปแล้วไปแล้วไม่รู้กระโดดเหยียบแม่งเลยไม่รู้อะไรไม่รู้โอ้ยแต่ละ อี พี มีแต่เรื่องลุ้น
ต้องมีถ้ายิงงี้ยิงยิงง่ายแต่หาเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยอาจารย์อาจารย์ดูสิ อะไรแวบๆวะ
แฟนกันแหละมันจะอยู่เป็นคู่ พันพันทีมยูทูบเบอร์กระโดดเหยียบไหม
เดี๋ยวนะ
เป็นตาย่านไหม
รัดไว้ก่อนนะผมจะดูนะผมจะดูนะ บอกแล้วถ้าเราไล่อย่างนี้มานี่หนูมันจะไปหน้านะ หนูมันจะไปข้างหน้านะ
กระโดดเหยียบบ๊อบเลยโอเคเดี๋ยวจบ อี พี นี้ก่อนจะได้ตัดสั้นๆมิสเตอร์ทีมก็ขำพี่โอ้ย
คอยกันลืมพ่อไฟกันเลย
ไม่สงสารไปขำเยอะเย้ยเขาขออีกทีที่ ขอล้มอีกทีนึงมิสเตอร์ทีมทำตัวอย่างนี้แกไปขำพี่ครับขออีกทีนึงขออีกทีฉายภาพอีกทีนึง ขอ slow อีกครั้งหนึ่ง replay มิสเตอร์ทีมไปขำพี่พี่เขาล้มแล้ว
โอ้สีเทาอ่ะไอ้นี่ว่ะ
แล้วเทานะตัวใหญ่นะ
เห็นเร็วๆนะลูกอาจจะเป็นลูกก็ได้
มันเป็นอุโมงค์ใต้หญ้ามันพูดยากอ่ะ มันเป็นอุโมงค์ใต้หญ้า
นี่เมื่อกี้เหยียบผิดตรงนี้นี่
อืมอืมมันมันรวบลงไปเลยใช่ เนี่ยอาจจะจะ replay มั้งอ๋อไม่รีเว้ยเสียใจมากไม่มีภาพ
หมายนี้สวยนะสวยนะ พอมาแล้ว
replay เสียใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าอันนี้ขำพี่ไม่หยุดเออ
ไปไปไป
คนเรา
โอ้มีเยอะอาจารย์โอ้ยหมายแม่โคตรงามว่ะ
ขำไม่ไม่ไม่ดูพี่เลยว่าเออ
เอามานี่มานี่มีตัวมีตัว
ต้องเดินครับท่านผู้ชมตอนนี้หมายนี้
เออไปตรงตรงไป
เพิ่มไฟนิดนึงครับหมายนี้เจอฮะ
เดี๋ยวนะทีมทีมสองรัดให้
เพิ่มไฟที่มือถือนะครับเพราะว่าหมายนี้เจอ
ไปไหนแล้ววะ เออเออเออนั่นนั่นนั่นโอเค
หมายนี้เจอนะครับท่านผู้ชม
โอเค นี่นี่มานี่แล้วตัวเลย
นี่ไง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 ใช่ใช่ใช่จริงด้วยเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยแม่งยังขาด
เจอแล้วเจอแล้วเร็วเร็วทีม
น้องทีมทีมไหมพี่เร็วเร็ว
นี่อยู่นี้เมื่อกี้เห็นแล้วแป๊บๆหมายนี้เจอจริงๆท่านผู้ชม
ลองดูดอก
พันทีมกำลังสับอาวุธเพราะว่ายังขาด เดี๋ยวขอจ้องไฟนะเพราะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
ค่อยค่อยค่อยๆ เดี๋ยวส่องไฟไปก่อน
มันไม่ไปไกลแล้วมันอยู่ในหญ้าเนี่ยเมื่อกี้เจอแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใช่ใช่ตัวใหญ่มันคานช้าผมเห็นแล้ว
เฮ้ย อย่าเพิ่งขยับเด้อค่อยค่อยค่อยๆดูดูดูมัน
อยู่นี่ป่ะฮะ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ฮะตัวนี้สวยไม้น่าจะไปไหนไม่อ๋อรู้แล้วว่ามันอยู่อย่างนี้อยู่ใต้ไม้แน่
มุดมุดเข้าตอง
อ่ามันมีใต้ไม้
ไม้ท่อนใหญ่ข้างล่าง
ใช่ใช่มีท่อนนี้ฮะ
ผมเห็น
อย่าอย่าอย่าสายไฟเร็วเด้อค่อยค่อยค่อยๆนิ่งๆ หนู เมื่อกี้มันมุดเข้ามาตรงใต้ไม้นี่
หมายนี้เจอตัวครับท่านผู้ชม ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นเลยตรงใกล้มุ่งหน้าไปทางช่างเชษเลย
กำลังจะยิงนะพี่อันนี้
มันมันมุดหนีมาก่อนใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ใช่
มันมุดหนีมา
พอดีช่างเชษบอกว่าต้องการยางไง
ยางขาด
ใช่ใช่ มันมุ่งหน้าไปทางพันเชษนั่นแหละ ตัวนี้หมายนี้ใหญ่โอเคโอเคเอาให้ได้นะ
เฮ้ยเห็นแล้วแล้วแล้วมาหาพี่แล้วมาหาพี่แล้ว
เอาให้ได้นะคุณผู้ชม
เดี๋ยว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 
เรียบร้อยฮะ โอ้ยเรียบร้อยเลยฮะโอเคครับเราแสดงความยินดีดังอีทเลยฮะ
ยังยังยังเพื่อนยัง เอาอีกเหรอ
โอ้ยระดับนี้แล้วอาจารย์
ไม่ใช่ใช่มันมาอีกเหรอ
บอ
มันเอียดเลยฮะร้องกรี๊ดแล้วฮะตอนที่ลงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่มีอีกตัวปะล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ดูนะเผื่อมีคู่
ให้มันดิ้นให้มันดิ้นโอเคเห็นแล้วเนี่ยเห็นฮะท่านผู้ชม
โอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วดิ้นเลยเออเออรอรอเผื่อเรียกเผื่อเป็นเพื่อนกัน
เผื่อมีคู่เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ว่ะ ไม่แน่ไม่แน่
เออเผื่อมีแฟน
อะไรสั่นๆตรงนั้นวะ
บางทีมันฮันนีมูนอยู่ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอาอันนี้มาให้ก่อนครับ
เอาเอา
ปืนปืน
พี่โยนไปแล้วพี่โยนไปนู่น
ดิ้นเลยฮะท่านผู้ชมดิ้นเลยพลาดเลยไอ้หมายนี้สวยหมายนี้สวย
กอดอย่างนี้ดีมาก
มันไม่มันไม่โดนบ้าเหรอ
เนี่ยดิ้นเลยฮะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะเห็นได้จริงของจริง
เพื่อนไอ้ที่นี่เพื่อนตัวเพื่อน
โอเคตัวนี้ผมซูมซูมสองเอ็กซ์
เออ งามงามแล้วก็
ไปนะฮะตัวนี้สวยตัวนี้สวย แท้ๆนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้เป็นตัวจริงนะฮะไม่ได้ไม่ได้ stand-in โอ้เขาจับมือกันด้วยฮะ โอเคครับนี่
ไม่เล็กเว้ย
โหเข้าหัวเลยท่านผู้ชม
อืม
นี่คือจอมยุทธเด้นี่อ่ะขอภาพนิ่งด้วยครับอาจารย์
ท่านผู้ชมเข้าหัวโอ้โห กลางหัวเลยอ่ะแม่เจ้า
โอ้งามมากชอบมากเนาะกรอบแบบนี้เนาะเพื่อน
เพื่อนอีกนี่เพื่อน
กลางหัวเลยฮะ
โอ้
ไม่ใช่ตัวนั้นนะเพื่อนอีกตัวหนึ่งผมว่ามีอีกตัวหนึ่งเนี่ย
เหรอ ไหนไหนดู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 
อี พี แรกยี่สิบห้านาทีเราไม่โดนนะเรามาได้ตัวนี้เข้าปักหัวเลยใหญ่มากฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบัง เผื่อมีคู่ไม่แน่ จริง
เขากำลังเช็คงานนะตัวนี้สวยมากเลยโอ้โหสวยมากสวยมาก
ดูดีๆ
น่าจะประมาณสามสี่ขีด
ตัวนี้สวยมากครับ สวยมาก
ไม่เลย
สวยมาก เราเดินมายี่สิบห้านาทีฮะเดี๋ยวต้องขอซ่อมอาวุธนิดนึง
เอาเฮียนี่หายไปเลย
ขอซ่อมอาวุธหน่อย ลูกลังหาย วุฒิลองอาจารย์วุฒิลองดูที่ลูกลังอยู่แถวนี้แหละเนี่ยที่เขาเดินลงไปเนี่ยแถวนี้แหละนี่
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อโอเค
นี่สี
ยิงให้ยางขาดสองข้างอะยืดแบบมึงตายตายมึงตาย
ทีมเราก็หมายแรกเออไม่ใช่หมายแรกตัวแรกหลายหมายเลยฮะชุดนี้
ใช่ไหมและไอ้ใหญ่ๆที่เราเดินมาคิดว่ามีกี่ตัว
เรา เราเบรกกันเราเบรกกัน
เยอะดิแต่มันไม่เจอ
เราไม่เห็นมันเทาๆแวบๆมันมุดใต้หญ้าอะไรนี่เดินมาตั้งไกลเราเพิ่งเจอคิดดูแสดงมันมีนะท่านผู้ชม
ใช่มันมี
นี่ไงนี่
มองไม่เห็น
แต่ว่าเรามองไม่เห็นเพราะหญ้ามันเยอะ
อ๋อลูกดอกพี่เหรอ
โคม
ยางยางขาดพี่นะยิง
ได้นะอีกแน่นอนฮะเดี๋ยวขออีก
เดี๋ยวนะหนูดูก่อนนะหนูดูก่อน
คลิปหนึ่งฮะอีพีสามฮะ อี พี สามครับ
ขึ้นมาตอนริมน้ำ ตอนนี้ยัง โอเค รู้อยู่รู้อยู่
อี พี สามครับ
มันก็รู้อยู่
เออเดินเฮ้ยมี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 
หนังสติ๊กผมนะครับ
มีมี มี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 
หนังกระติกหนังกระติก
หนังติ๊กอยู่นี่ลูก เหมือนลูกมันนะหรือหนูต้องขาวนี่แหละเอาเลยเอาลูกอ่ะ มีมีมีตัวหนึ่ง มีมีมีเหมือนตัวเท่าเท่า เท่าเท่าตัวที่เราที่เรายิงหนังติ๊ก
แล้วมันหนีใช่ไหมอ๋อ
เออดูดูดูมีมีตัวหนึ่ง
มีครับท่านผู้ชมหมายนี้
เออมาหาผมละมาหาผมละ เออเหี้ยไปไหนแล้ววะ โอ้ย โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
กระสุนเหรออันนี้กระสุนใช่ไหม
กระสุนกระสุน
เป็นไร
มาแล้วมานี่นี่ เฮ้ไปแล้วเว้ย
ไปไหนพี่ ฟังพี่บอก
เออไปตรงกลางไปตรงกลาง ไปตรงกลาง
ถ้าทีมนี้ลงตำบลไหนนะ
ลูกมันลูกมัน
ทีมนี้ลงตำบลไหนหนูศูนย์พันหมด
อืมเป็นไงเพื่อนไปทางไหนแล้ว
ไม่ไปทางนู้นแหละ
เรายังไม่เห็นกับเขานะฮะ
ไอ้ออกมาเอาไม้ฟาดเอา
โอ้ยเห็นแล้ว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 
ยังไม่เห็นนะเรายังไม่เห็นเขานะ
เห็นแล้ว มาหาผมแล้ว
หมายนี้ตัวย่อมนะเป็นวัยรุ่น
หึ
หมายนี้เป็นวัยรุ่นนะ
เป็นไงวะเหมือนดิ้นเลย เจ้าเห็นไหม โอ้ตายแล้ว โอ้ยังไม่ตาย ไอ้เหี้ยเอ้ย มาที่ละออกมามึง อืมเรียบร้อยอาจารย์
หมายนี้ตัวเล็กฮะ ตัวรุ่นๆฮะ
เอาไปกี่ได้ครับ
อ๋อหนูท้องขาวนะหรือลูก หน้าท้องขาวนะ
ขาวครับ
ของเขาคำพูครับ
ท้องขาว
ถ้าท้องลายจะแบบนี้
อืมเอาไว้